สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับเห็นได้ว่าเป็นมวลอากาศเย็นความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ตอนนี้เริ่ม แผ่ลงมา เข้าทางตอนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับ โดยคาดว่าในวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ในวันนี้ ในหลายๆส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็จะมี เมฆปกคลุมท้องฟ้า ปานกลางนะครับ เนื่องจากว่า ตัวมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนที่เข้ามา ตอนแรกก็จะทำให้ มีลมแรงแล้วก็มีความแปรปรวนของอากาศก็จะทำให้เกิด เมฆ ชั้นสูงขึ้นในช่วงแรกนะครับ สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ยังตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในวันนี้เราพยากรณ์ไปที่อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วก็ จะมีลมแรงเนื่องจากตัวมวลอากาศที่เคลื่อนที่เข้ามา แล้วก็จะทำให้ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ โดยเริ่มจากทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก่อนนะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดเราพยากรณ์ไว้ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาครับ ตอนในยอดภูก็ยังมีอากาศหนาวนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบสี่ องศา แล้วก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากว่า อากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เนื่องจากมวลอากาศเย็นอีกระลอกนะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาถึงแล้ว แล้วก็จะ คาดว่าอุณหภูมิจะลดลงคืนนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง สำหรับผมขอจบการพยากรณ์อากาศของวันนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน